สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แป้งร่ำจะมาย้อมผมนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นของ Ladene ซึ่งแป้งก็ไม่เคยใช้มาก่อนเหมือนกัน แล้วก็ไม่ค่อยเห็นรีวิวเยอะเท่าไหร่ ที่หยิบมาเพราะว่าหน้าปกเขาสวยมากนะคะ ก็ไหนๆจะเปิดเทอมแล้วนะคะ ก็เลยอ่ะเอาเป็นสีนี้ละกัน ไม่ใช้เป็นแว็กแล้ว เข็ดกับแว็กน้ำตาลแหละ อืมนะคะ ก็ให้มันเป็นสีที่เป็นโทนอย่างนี้ไปเลย สีที่เลือกใช้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ตัวนี้เออแป้งรู้สึกว่าคือมองตามปกอะค่ะ มันไม่ได้ มันไม่ได้น้ำตาลมากขนาดนั้น แล้วมันก็ไม่ได้ดำ มันดูเป็น เป็นหม่นหม่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แป้งก็เลยรู้สึกว่าเออ มันน่าจะออกมาเป็นสีดำ แล้วก็มีความน้ำน้ำตาลอ่อนๆอะไรเงี้ย ซึ่งจะไม่เอาประกายแดงหรือประกายทองนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มันติดแดงเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยชอบแดงๆส้มๆเนาะ ตัวนี้แป้งซื้อมาในราคา เก้าสิบห้าบาทนะคะ ที่พวกร้านทำผมร้านขายอะไรพวกนี้เลย ข้างในก็จะมีสองตัวนี้เห็นไหม ก็อุปกรณ์ที่เราจำเป็นที่ต้องมีก็คือถ้วยนะคะ กับแปรงถุงมือนะคะ แล้วก็มีเสื้อตัวเดิมเลยนะคะ ตัวนี้ที่มัน เวลาเปื้อนมาก็จะไม่ค่อยเห็นรอยเท่าไหร่ ผมนี้นะคะ แป้งก็คือย้อมมาได้แบบจะสองเดือนแล้วนะคะ เพราะว่าแป้งลงจำได้ว่าครั้งล่าสุดที่ลงนะคะ จะเป็นสีแว็กน้ำตาลเข้มแหละ แต่ว่ามันออกได้สีเขียว แล้วทีนี้ด้วยความมันเป็นแว็กสระออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆสีมันก็จะเฟดตามนี้นะคะ อืมนะ มันก็เลยได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรกับสีผม เดี๋ยวแป้งจะให้ดูสภาพสีผมแป้งชัดๆอีกทีนึง เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะว่าผมเป็นยังไง ว่าผมแป้งตอนนี้ก็ไม่ได้เสียมากนะคะ คือปลายมันก็ไม่ได้ช็อตอะไรมากแล้ว คือแป้งก็ค่อยๆเล็มออกไปเรื่อยๆทุกคนเห็นปะ นี่มันจะแบบ นี้ ก็เลยมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะยังไง สระผมเรียบร้อยแล้วนะคะ สระให้มันดูสะอาดสะอ้านขึ้นนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะย้อมแล้วนะคะ อันนี้ที่อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าเวลาเราย้อมผมเนี่ยตอนที่แบบมันเห็นอย่างเงี้ยอย่าไปตัดสินนะคะว่าผมเรามันจะเป็นสีนี้จริงเราต้องดูตอนที่แบบเราเอาไปสระแล้วก็เป่าให้แห้งก่อน มันจะเป็นอีกสีนึงไม่เหมือนกันกับตอนเปียกไม่เหมือนกันกับตอนที่ครีมมันป้ายอยู่นะคะ เพราะว่าเราใช้ชีวิตด้วยผมแห้งใช่ไหมเราเราต้องดูตอนที่ผมเรามันแห้งว่าสีมันเป็นยังไงกันแน่เพราะตอนผมเปียกผมแห้งสีมันคนละแนวกันเลยค่ะอืมก็นี่ก็ครบสามสิบนาทีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปล้างออกนะคะ
A few moments later.
จะเอไปอาบน้ำสระผมเป่าแห้งๆพอประมาณมาแล้วเรียบร้อยนะคะแอบเปียกๆนิดนึงแต่ว่าก็คือถือว่าแห้งมากๆแล้วนะคะนี่ก็คือสีผมที่เราได้ สวยมากค่ะมันแบบมันตรงตามที่แบบตามที่แบบแป้งจินตนาการไว้เลยว่าแบบแป้งอยากให้มันเป็นแบบไหนแล้วคือมันเป็นแบบแบบนี้เลยอะแบบ มันจึ้งแบบมันจึ้งมากมันแบบโอ้ยสีมันสวยมากนะคะมันละมุนต้นแบบมันสวยมากแล้วแป้งรู้สึกว่าหน้าแป้งมันสว่างขึ้นเยอะมากแบบ หลังจากย้อมเนี่ยแป้งว่าเอ่อผมมันก็ไม่ได้เสียมากนะคะมันไม่ได้ถึงขั้นแบบผมแข็งอะไรคือผมมันยังนุ่มๆมันยังแบบ ได้อยู่บางเส้นบ้างที่เดิมทีผมของแป้งมันช็อตอยู่แล้วนะคะพอมันโดนเข้าไปมันอาจจะมีแบบ ตายบ้างนิดเดียวนะคะแต่ไม่เยอะแต่เอางี้ดีกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าสภาพผมของคนนั้นก่อนหน้านั้นเป็นยังไงนะคะอย่างแป้งอ่ะเคยฟอกแบบไฮโดรที่เป็นผงกัดอะถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออแน่นอนว่าต่อให้แป้งใช้ผลิตภัณฑ์ที่ราคาหลักล้านยังไงผมมันก็ต้องมีกระเตื้องกันบ้างถูกไหมคะเพราะฉะนั้นให้ดูที่สภาพผมของตัวเองเป็นหลักเนี่ยดูเป็น guideline ว่าเออสีผมมันได้ประมาณไหนยังไงนะคะแต่ว่าจะเสียมากเสียน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าผมของคุณอะเป็นยังไงนะคะให้เช็คสภาพผมตัวเองนะคะถ้าหากรู้สึกว่าโอ้ยมันโดนน้ำแล้วมันก็ยืดเป็นวุ้นเส้นเลยอย่างนั้นก็คือเสียหนักมากก็อาจจะพักไว้ก่อนนะคะอืมแต่อย่างของแป้งก็มีบางเส้นนะคะที่ที่เป็นวุ้นเส้นแต่ว่าไม่ใช่ทุกเส้นแล้วแบบแป้งมองว่าโดยภาพรวมแล้วผมแป้งมันยังแบบมันยังไหวอยู่นะคะแล้วก็สวยมากแล้วตรงปกเวอร์ดูดิ โอ้ยสวยตรงปกนะคะน้ำตาลอ่อน ห้าจุดศูนย์ มีซ้ำสองแน่นอนสวยมากสุภาพเวอร์นะคะแป้งว่ามหาลัยหรือว่าแบบมัธยมมันก็มันก็ผ่านนะว่ามันทำให้หน้าแป้งดู bright แบบคือปกติแป้งก็แต่งหน้าแบบนี้ทุกวันเว้ยทุกคนแต่ไม่รู้แต่ไม่เคยรู้สึกว่ามันดูสว่างเท่ากับวันนี้มาก่อนแบบ มันดีมาก Ladene Ladene something นะคะเออนี่นะทุกคนสีน้ำตาลอ่อน ห้าจุดศูนย์ นะนี่คือละมุนมากแบบไม่สวยเดี๋ยวแป้งจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าก่อนกับหลังย้อมมันต่างกันยังไงเอาไว้ ห้าเต็มห้าไม่หักเลยดีงาม